CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสวัสดีค่ะป้าหมู
สวัสดีจ้า
มาแบบเร่งรีบ ยังไม่ได้ทานน้ำอะไรใดๆนะพุ่งตัวออกมาก่อน
<laughs> อ๋อเหรอ โอ้จ้าเป็นผู้มีความรับผิดชอบสูงส่ง
<laughs> จริงๆมาละช้าแล้วนะ
อืมอืม
<laughs> วันนี้ก็จะมาเขาเรียกอะไรมา เอ่ออ่าคุยถึงเรื่องหนังแต่ทีเนี้ยพอดีว่าเป็นเทปเร่งด่วนนิดนึงนะป้าแบบอ้าขอแบบ
อ๋อ อืม อ่า
คลิปขอขอเทปเร่งด่วนนะก็เลยไม่รู้จะดูเรื่องอะไรนะ
เออ เออ
สำหรับดิฉันเองน่ะก็ใช้วิธีการเปิดเจอ Netflix เรื่องอะไร เราก็จิ้มเรื่องนั้นเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห
อ๋อเป็นไง ไม่มีหลักการใดๆ ประเด็นก็คือว่าจริงๆอ่ะอยากจะอยากจะไปดูไอ้ภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงออสการ์ยอดเอ่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
เออ
เพราะคราวที่แล้วเราชวนคุยเรื่องอะไรนะ
อ๋อ เอ๊ะมันมีเรื่องอะไรนะมีโคด้าเอ่อคุณเอ่อคิงริชาร์ด
มีโคด้า King Richard ที่ดิฉันรีวิวไปแล้วนะเข้าชิง
เออ
แล้วก็จริงๆจะมี
โคด้าคุณก็รีวิวไปแล้วนะ
โคด้าก็รีวิวไปแล้ว ซึ่งอันนั้นได้รางวัล
เออ
ที่เหลือก็จะเป็นเข้าชิง
มีอะไรบ้างวะ
จริงๆก็จะมีเรื่อง Belfast
โอ้เบลฟาสนี่ยังไม่ได้ดูเลย
ดูไปเปิดดูไปประมาณสองนาทีเดี๋ยวขอก่อน <laughs> มันแบบมันเป็นเป็นหนังขาวดำ
เหรอเหรอ จริงเด้
ใช่ แล้วก็แบบ
นี่ยังฉายอยู่ในที่เฮาส์เลยเนี่ย
ย้อนความอ่ะเป็นแบบภาพยนตร์ย้อนความนิดนึงนะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะพี่เอ่อพิซซ่าริคาโดพิซซ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นหนังแบบ coming of age ของวัยรุ่นนะ
หนังอิตาลีเหรอ
หนังหนังนี่
หนังอเมริกันเหรอ
ชาติเออ
เออชื่อมันเดอเออ
ลูก ดารานำที่เล่นก็เป็นลูกชายของซีมัวที่เสียชีวิตไปแล้ว
เจนซิมัวป่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
ไม่รู้
เอาลืม เดี๋ยวอันนั้นอ่ะก็เข้า
เหรอ
list ไว้แล้วว่าจะอยากดูเพราะว่าเป็นหนังที่เป็นแบบผู้ชายอ่าพระพระเอกกับนางเอกที่มาเล่นทั้งคู่เนี่ยก็คือเป็นดีบัตเดบิวต์คือ
เออ เออ ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มาเล่น
เลย
ทั้งคู่เลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาพูดง่ายๆวันนี้ไม่ได้รีวิวอะไรหนังพวกนั้นเลยนะคะ
อืม
เพราะว่า
<laughs> ที่พูดไปคือ
ไม่ได้ดู
ทิปรีวิวทิป
<laughs> เพราะว่าดูแล้วไปแล้วประมาณสองนาทีแต่แบบเดี๋ยวก่อนดูมันจะต้องใช้เวลา
<laughs> ขบคิดขบเคี้ยว
ความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสมาธิสูงส่ง ไม่สามารถดูไปแล้วก็รีดผ้าไปได้
อ๋อ
<laughs> ทำแบบแม่บ้าน
<laughs> เออเออใช่เฮ้ย
อ่ะ
ดิฉันก็เป็น
อ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้น
กิจกรรมการรีดผ้าเหมาะกับการดูทีวีนะภาคไทยด้วยนะ
อ่าภาคไทย
เออ
ทีเนี้ยประเด็นก็คือวันนี้นะอ่า Netflix เขาก็เพิ่งเอาเรื่องเนี้ยเข้ามาเหมือนกับกลับเข้ามาฉายใหม่ก็คือเรื่อง Flight
อืม อืมอืม อืม
นะซึ่งเป็นปีหนังของปี สองพันสิบ สองดิฉันก็เอ๊ะ
อืม
Denzel Washington เล่น
อืม
ดูชื่อผู้กำกับ Robert Zemeckis Zemeckis ก็คือผู้กำกับ
อันนี้ไม่รู้จัก
Forrest Gump ไง
เรื่อง โอ้
คุณโรเบิร์ตนี่เขาก็เป็นแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะผู้กำกับในตำนานเหมือนกันกำกับหนังแบบว่า
อืม
เอ่อหลายเรื่องนะอย่างเช่นเอ่อ
อืม
Back to the Future นะ Who Framed Roger Rabbit อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นแค่ชื่อก็โอ้น่าจะพอการันตีอะไรได้บ้างนะ search ไป
อ่า เออ เออ
search มาอ๋อเขาก็เข้าชิงหลายรางวัลอยู่ โดยเฉพาะการแสดงของคุณ
อืม แดนเซล
เอ่อเดนเซลวอชิงตัน
โอ้โหสุดเลยล่ะ
นะ สุดๆอ่ะเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวของอ่านักบิน
สุดๆอืม
ชื่อ Flight ก็บอกแล้วเนาะแล้วก็ภาพใบปิดเนี่ยโปสเตอร์เนี่ยก็เป็นภาพคุณแดนเซลใส่หมวกเป็นกัปตัน
อืม อืม
คือรู้แหละว่าอ่ะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกับการขับเครื่องบินนะกัปตัน
เออ เออ กัปตัน
นะซึ่งในเรื่องเนี่ยคุณโรเบิร์ตเนี่ยก็เล่นเป็นอ่ากับกัปตันขี้เมา
อืม ลายมา
กัปตันที่ชื่อว่าเอ่อ
กอ่ะ
Captain Whip Whitaker นะเป็น captain นะแต่ในเรื่องคือแบบว่าเปิดฉากมาก็เห็นเลยว่าแบบไม่ใช่กัปตันแบบที่อยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในกรอบที่ดีนะเพราะว่าเปิดฉากมาก็เป็นฉากที่กำลังอยู่กับอยู่กับผู้หญิง
เออ เออ อ่า ไม่ อ่า
ก็แบบเปลือยกายเนาะผู้หญิงก็คือรู้ว่ากำลังแบบ
โอ้โห มี
ปฏิบัติภารกิจกันมา
อ่า
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือ flight attendant ที่อยู่ใน
อืม
ที่อยู่ในเครื่องบินบนเครื่องบินเดียวกันเป็นลูกเรือเป็นอ่าเป็นลูกเรือ
เป็นลูกเรือ เออ แอร์โฮสเตสไหมเออ
ใช่ใช่นะแล้วก็ปรากฏว่าก็คือมีการดื่มสุราก็คือเป็น alcoholic เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นอ่าพวก
อืม อือหือ เออ พิษสุราเรื้อรังติดสุติดเหล้าอ่ะ
อ่าติดติดติดเหล้าพิษสุราเรื้อรังเนาะแล้วก็แล้วก็คือไอ้ดื่มดื่มนะไม่เท่าไหร่หรอกก็ไปดื่มตอนคือดื่มนะไม่
อืม ก็เรื่องของคุณ
อ่าแต่ว่า
การกินเหล้าเป็นเรื่องของคุณ
อันเนี้ยก็คือฉายเลยว่าดื่มในขณะปฏิบัติภารกิจ
นี่แหละ
นะ
นั่นแหละ
แรงมาก
อือหื
นึกสภาพเรานะคะ
อ
ถ้าต้องขึ้นเครื่องบิน
โอ้โห
นะแล้ว
โอ้โห
แล้วจะต้องเจอเขาเรียกอะไรนะ pilot นะนักบินที่กำลังแบบ
ที่แบบ อือหื
มึนๆเลยกึมกึม
อกำลังกลืมกลืมคลึมคลึม
นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเรื่องราวมันก็จะมันก็จะเอ่อเป็นเป็นอะไรอะไรว่าด้วยนะอ่า
อืม
อ่าชีวิตของของคุณนักบินคนนี้แต่ว่า
อืม
ดิฉันชอบตอนแรกนะคือเพิ่งเคยได้ดูเรื่องนี้ตอนแรกก็คือว่าก็เนี่ยแหละกึ่มกึ่มขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปขับเครื่องบินนะแต่ว่าหนังเนี่ยก็ทำพยายามทำให้เห็นว่านักบินคนนี้เขาเก่งเพราะว่าแก้สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เพราะว่าฉากแรกเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของที่พยายามจะพาเครื่องบินฝ่าพวกอะไร
อืม อืมอืม อืม ใช่ ฝ่าพายุ
ฝ่าพายุหลุมอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็ทำสำเร็จไงเพราะว่าหนังเขาก็อยากให้เราเชื่อเนาะ
เออ ว่าเก่งจริง
ว่าเก่งนะทั้งทั้งทางที่แบบว่ามีสภาพไม่เต็มร้อย
เออ
เมาหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็แต่ว่ามีสภาพไม่เต็มร้อยแล้วก็คืออ๋อผ่านไปได้ตอนนั้นดิฉันก็ไม่ได้เอะใจนะแต่พอตึ้งตกหลุมอากาศครั้งที่สองอ๋อเก็ตแล้วเดี๋ยวพอจะรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป
เออ อ่า เออ อ่า
นะแล้วเขาก็มีวิธีการแบบว่า เอ่อพาเครื่องบินให้ผ่านเขาเรียกอะไรช่วงวิกฤตนี้ไปได้แต่แน่นอนแหละมันก็มีผู้เสียชีวิตตามมา
อืม โอ้โห
แต่ว่า
มันมันสะเทือนใจเหมือนกัน
มันสะเทือนใจนะทีเนี้ยในในภาพยนตร์เนี่ยส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของกระบวนการเขาเรียกอะไร
อืม อืม
เอ่อกระบวนการสืบ
มันเป็นเกี่ยวกับคดีอ่ะใช่ไหมมันจะต้องไต่สวนมันต้องพิจารณาคดีอ่ะ
กระบวนการ อ่า แน่นอนเพราะว่าถ้าเครื่องบินตกเนี่ยไอตัว black box เนี่ยไอกล่องดำเนี่ยก็จะต้องถูกเอามา
อ่า อ่า
เอามาเขาเรียกอะไรอ่านหรือเอามาฟังเพื่อที่จะให้รู้ว่าเหตุการณ์
เออ
บนเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะซึ่งก็
เออ
แล้วมันก็เป็นกระบวนการของการ หาคนมารับผิดชอบ
อืม อืม
อันนี้มันน่าจะเป็นเป็นวิธีการเวลาที่เวลาเครื่องบินมันตกเขาจะต้องมีกระบวนการทำแบบนี้ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยจากจากภาพยนตร์มีการตรวจนั้นตรวจนี้อ่า
อืม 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 อืม
ดูอะไรนะดูความเรียบร้อยของเครื่องบินปรากฏว่าเครื่องบินก็โอเคละอาจจะไม่ได้แบบเต็มร้อย
อืม อืมอืม
ก็จะโทษใครล่ะใครจะมารับผิดชอบเอาพูดตรงๆ
เออ เออเออเออต้องหา
เพราะมันเป็นเรื่องราวของชีวิต
จำเลย โอ้โห
ชีวิตของผู้โดยสาร เนาะ
ดูแล้วก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นเครื่องบินเหมือนกันนะ
ไม่แต่ว่า ก็ก็โอเคเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนโดยสารเราก็อาจจะมั่นใจได้ว่าถ้าเราเป็นอะไรไป
เออ อ่า
เราก็จะได้รับการเขาเรียกว่าอะไร การดูแลแบบที่ที่มันควรจะเป็น
ยุติธรรม
สมมติเนาะถ้ามันเกิดจากความผิดพลาดประมาทของ
อืม อืม
ของใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของเครื่องบิน
อืม
จะเป็นของมนุษย์เนี่ย
อืม
อย่างน้อยเราน่าจะได้รับการ compensate อะเขาเรียกอะไรป้าการชดเชยที่มัน
ชดเชย
ที่มันโอเค
ยุติธรรมอืมเนาะ
แน่นอนแหละที่มันยุติธรรมมันไม่มีใครอยากเสียชีวิต
ถูก
แต่อย่างน้อย
เอาเหอะ
สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาทีเนี้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าคุณเดนเซลเนี่ยโอ้โหเล่นดีดี
เออ เออใช่เนี่ย
คือในใน
แดนเซลนี่เล่นอะไรก็เล่นได้หมดอ่ะไม่อยากจะแหม
ให้อารมณ์เดียวกับทอมแฮงค์ที่สามารถเล่นได้ทุก
เล่นอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นชายผิวสีอะเนาะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยคือเป็นเป็นกัปตันที่มันมีทั้งความหน้าหมั่นไส้
เออ เออ แหมไอตอนเปิดฉากมานี่แบบอื้อหื
โอ้โห มันมีทั้งความแบบ
อ
มันเนี่ยมันมีทั้งความแบบหมั่นไส้อะมันมีทั้งความแบบเฮ้ย อยากจะชี้นิ้วไปที่ก็เพราะคุณนั่นแหละค่ะทำให้เครื่องบินตกแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะก็คือก็คือเขาก็เป็นนักบินที่
เออ
เก่งคนหนึ่ง
โอ้โหมันก็เก่งไม่ไม่งั้นจะเสียหายมากกว่านี้
อ่าแต่ดิฉันชอบอันนี้อันนี้ไม่ไม่คิดว่าจะ spoil แต่ดิฉันชอบวิธีการที่เขาจะ เขาจะเขาเรียกว่าอะไรนะกระบวนการในการพิจารณาก็คือว่าเขาลองให้มีการจำลองเหตุการณ์เหมือนกันกับกับนักบินคนอื่นๆดูซิว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับกัปตันคนเนี้ย
อืม อ่า เออเออเออ เออ
คุณจะบินคุณจะนำเครื่องลงอย่างไรปรากฏว่าในหนังอะเนาะมันก็คือหนัง
มันจะแก้ปัญหาได้ไหม
ก็บอกว่าไม่มีใครนักบินไม่มีนักบินคนไหนที่จะสามารถ
เออ อ่า
พาลงได้เลยคือพาลงได้แต่ทุกคนเสียชีวิตหมดทั้งลำแต่มี
เออ เออเออ
คุณกัปตันคนนี้ที่แบบว่าที่แบบว่าสามารถช่วยได้อาจจะไม่ได้รอดทั้งหมด
รอด เอาได้ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็คือเสียชีวิตไปแบบนิดหน่อยแต่ที่เนี้ย
อ่ะเรื่องนี้มันเรื่องจริงด้วย
ไม่ไม่ไม่คิดว่าใช่
เหรอเออ เออ
นะแต่แล้วก็ทีเนี้ย เออแน่นอนแหละคนทำผิดนะภาพยนตร์เขาก็ต้องฉายภาพว่า
เออ เออ
คุณก็ต้องได้รับ
เออ
ได้รับเขาเรียกว่าอะไรเอ่อบทลงโทษเหรอ
เอาก็ใช่ดิ
ใช่สิเพราะว่าถ้ากับคุณคือคือใน
แต่ไอ้แบบคนที่แบบน่าเสียใจคือผู้ช่วยนักบินนะเนาะ ชีวิตพลิกเลย
อ๋อ อ่ะ
อืมแต่ไม่ไม่บอกต่อ
ใช่ ไปอ่ะทีนี้ไปดูแต่ทีเนี้ยมันก็เลยมีจุดคือในภาพยนตร์มันจะมีจุดที่จริงๆอ่ะเขาจะรอดแล้วล่ะ
เออ อืม
นักบินเนี่ยกำลังจะแบบว่ามีวิธี
อืม อืม
คือคือการไต่สวนเนี่ยมันก็มีวิธีที่จะทำให้คนผิดเป็นถูกคนถูกเป็นผิดอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
อืม อ่า
ในโลกของความเป็นจริง
อ่า
แล้วก็เคสเนี้ยเขาก็กำลังจะมีวิธีเหมือนกัน
เออ
นะพูดง่ายๆก็คือว่าสามารถที่จะรอดออกไปเป็นฮีโร่ได้แต่
เออ
แต่จุดๆคุณผู้ฟังไปดูเอานะว่า
เอออื้อหือมันแบบ เออเรื่องนี้มันหักมุมเดมันหักมุมเด
เหตุการณ์ไหน เหตุการณ์ใดที่ทำให้ เกิดอ่าเขาเรียกว่าอะไร เกิดพูดก็ไม่ได้อีก
อย่า
เดี๋ยวจะสปอย
อย่า
มันจะมีเหตุการณ์จึ๊กหนึ่งที่ทำให้คุณ
อ่า
กัปตันท่านเนี้ยคิดอะไรขึ้นมาได้อะที่เหลือไปดูเอาเอง
อ่า เออโอ้ยดีดูคือถึงแม้จะเป็นหนังเก่าแต่เราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบดีอะเรื่องมันมันมีประเด็นคมคายแค่ดูการแสดงของแดนเซลก็คุ้มแล้ว
ใช่เพราะว่า เออ ใช่ มันไม่ใช่ ใช่คือโอเคแหละประเด็นเครื่องบินตกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่ว่าวิธีการกระบวนการ
อืม
จะจะเขาเรียกอะไรสรรหาคนมารับผิดชอบหรือว่าตัวกัปตันเองจะมีความรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้อย่างไร
อืม
อันนี้ก็ ฝากไปดูกัน
อืมอืม
นะแบบเล่นได้แบบหน้าหมันไส้พร้อมกันนั้นก็
อืม
พร้อมกันนั้นก็อดสงสารไม่ได้
อืม
ประมาณนี้อ่ะ
อืม
จบค่ะของป้า
อ่า ของของคุณไต่สวนที่ฉันไต่สวนนี่โดยไม่ได้นัดหมายเลยนะเออ
อ่าโดยไม่ได้นะ
แต่แต่คนละประเด็นของ ประเด็นดิฉันนี่แบบอื้อหือกำลังเป็น
ร้อนแรง
Talk of the Town
ของในหนัง
ของในหนังและในชีวิตจริงเออ
เอาพักสักครู่ค่ะ
เออเออ
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้า
อ่า
วันนี้ป้าเป็นซีรีส์ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพยนตร์
เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า นานๆจะมารีวิวซีรีส์
เออ อ่าของคุณไต่สวนของดิฉันก็ไต่สวน
อ่าไต่สวนเหมือนกัน
แต่ประเด็นของดิฉันนี่แบบว่าโอ้โหมันเซ็กซี่คาบคาบลูกคาบดอกเพราะว่ามันเป็นคดี ข่มขืน
อืม
อืมมันเป็นคดีข่มขืนนะเรื่อง Anatomy of a Scandal
อืม
ของอังกฤษเป็นซีรีส์ของอังกฤษหกตอนจบเองก็สามารถยิงยาวพรวดแบบว่านั่นน่ะนะถ้าแบบว่างๆอย่างดิฉันนี่ก็รวดเดียวจบเลยแบบมันดีเหมือนกันนะอืม
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยเออเขาเขาทำมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันน่ะดูคุณซาร่าเอ่อวูแคน
ค่ะ
ออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ประเด็นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อไต่สวนเขาเขาเขาเป็นช่องว่า political thriller political thriller ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองด้วย
อืม
แล้วก็ courtroom drama
อืม
มันมันก็จะเป็นประเด็นไต่สวนเรียกว่าแบบว่าครึ่งครึ่งเลยล่ะเนาะเรื่องของเรื่อง ย้ำนะคะ นี่หนังในชีวิต
ซีรีส์ซีรีส์ใน
นี่เป็นซีรีส์ของอังกฤษ
ยุโรป อังกฤษ
ซีรีส์ของอังกฤษซึ่งมันจะมาสอดคล้องของประเทศเราตรงไหนก็พิจารณากันเอาเองเนาะแสดงว่าประเด็นพวกนี้มันมันคงมีมาตลอดนั่นแหละ
<laughs> เป็นสากล
เป็นสากลซึ่งมันมันมันคงมีทั่วไปหมดนั่นแหละเนาะอ่ะเรื่องของเรื่องก็คือว่าด้วยคุณเจมส์ไวท์เฮาส์นะซึ่งเป็นนักการเมือง
ดิฉันว่ามีทุกประเทศ อืม อืม
ภาพลักษณ์ดี หนุ่มหล่อมีครอบครัวภรรยาสวย
โอ้ หล่อมาก
หล่อมากมีภรร
ดิฉันแอบไปดูมานิดนึง
อ่า มีภรรยาที่ดูดี มีลูกที่น่ารักสองคน
ภรรยา ภรรยาก็สวยตอนที่เล่นบทเด็กอะที่เป็นวัยรุ่นนะสวยมากสวยยังกับแบบเทพธิดา
แบบ อ่า สวยมาก พอโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็ดูดีดูสง่าสมวัยนะใช่ไหมมัน่
อืม ดูดี อ่ะ ใช
มันทุกอย่าง เฮ้ย มัน perfect อะชีวิต
ใช่
แถมมีเพื่อนซี้เป็นนายกรัฐมนตรีอะเพราะฉะนั้นตำแหน่งทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป๊ะ
โอ้โห มันสบาย ชาติตระกูลดีคือตระกูลทางของคุณเจมส์ไวท์เฮาส์นี่ก็แบบ
มีทุกอย่าง อืม
perfect อะเหมือนเหมือนพูดเหมือนตระกูล
อ่า ผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีอังกฤษเหมือนตระกูลเคนเนดีอะเป็นตระกูลที่ที่ที่ปั้น
อ่า อ่า
ปั้นบุคคลสมาชิกในครอบครัวที่จะอยู่ในตำแหน่งสูงใน
ที่อ่าเนี่ยแวดวงการเมืองอะไรอย่างนี้
ในระดับประเทศ ในแวดวงการเมืองในระดับประเทศ
อ่า
เอ้ยทุกอย่างมันก็ดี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 อ้าวป๊าดเขาให้
อืม
คุณเจมส์ดันไปก่อคดีเรื่อง ข่มขืนก็คือถูกฟ้องอะนะโดยเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยสาวสวยเลยนะว่า
อืม ค่ะ
เธอถูกข่มขืนในลิฟต์ด้วยในสำนักงานด้วยโอ้โหมัน
อืม อ่า
สุดจะทนเลยคุณโซโซฟีก็คือคุณภรรยานี่แบบสุดจะทนแล้วแล้วแบบเฮ้ย ทำไปได้ยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็บีบบีบสามีว่าแบบทำไมทำไมถึงทำทำจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ยังปฏิเสธอยู่อะนะแต่จริงๆในเรื่องเนี้ยมันจะมีประเด็นที่ว่า
อืม
ข่มขืนหรือสมยอม
อืม
ถ้าแค่สมยอมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องชู้สาว
อ่า
ซึ่งซึ่งในในในเรื่องเนี้ย บางครั้งก็สมยอมอ่ะ
มันดูเขาเรียกอะไรก้ำก้ำกึ่งกึ่งตอบไม่ได้ไม่มีชัดไม่มีความชัดเจนในประเด็นนี้
มัน ถูก ถูก บางครั้งมันสมยอมแต่บางครั้งมันรู้สึกมันไม่ต้องการแล้วมันไม่ใช่อ่ะเออ
ใจ มันไม่ใช่อ่า ใจหนึ่งก็อ๋อโอเค
เออเออใช่ใช่
<laughs> อีกใจหนึ่งก็โอ๊ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันมีเป็นเป็นบางมันมันเหมือนว่าผู้หญิงมันไม่ใช่ว่าเออทุกครั้งมันจะต้องสมยอมทุกครั้งอ่ะเออบางครั้งมันรู้สึกแบบไม่ใช่อ่ะ
อืม อ่า อืม
แต่ไอไอผู้ชายมันใช่อ่ะมันจะลุยอ่ะแบบโอ้โหมันก็เลยมันเลยเป็นประเด็นขึ้นมาทีนี้ในเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการการต่อสู้คดี
ค่ะ
ซึ่งไอ้คุณเจมส์เนี่ยก็ยังแบบว่าเหมือนแบบขอร้องแกบังคับภรรยาว่าต้องไปดูในการพิจารณาคดีเพื่อแบบโอ้โหมันแบบมันร้ายมากเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้เพิ่งรู้เลยอันนี้ดิฉันเพิ่งรู้เลยนะว่าอ๋อ
เออ
พอดูไปสักพักอ๋อต้องการให้ภรรยาไป show up ที่คอร์ตเพื่อ
support
เป็นการไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่แค่ support นะเป็นการทำให้สาธารณชนเห็นว่า
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าอะไรว่าครอบว่าภรรยาอยู่ข้าง
ยอมรับ อ๋ออยู่ข้างอ่า
นึกออกไหม เออคือการที่ไม่ถ้าภรรยาไม่ไปอยู่ที่คอร์ตเนี่ยไม่ไป
เออ มันมันมันเสียลูกมันมันมัน่คะแนนมันตก
มัน ใช ใช่
คะแนนมันตก
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณคุณเจมส์เนี่ยแบบเห็นเห็นแก่ตัวมาก
โอ้โหมัน มันมันเห็นแก่ตัวทุกุ
ส ดๆอืม
ทุกอนูทุกขุมขนและทีนี้ในเรื่องเนี่ยเออมันจะเป็นเป็นเป็นสองไทม์ไลน์
ค่ะ
เอ่อไทม์ไลน์ที่หนึ่งก็คือเป็นเป็นช่วงปัจจุบันที่กำลังว่าความกันต่อสู้คดีกันอยู่
อืมแล้วก็
และ ช่วงที่อีกอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงสมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นสมัยที่เจมส์โซฟีเนี่ยเป็นวัยรุ่น
อ่า อืม
เรียนที่ออกซฟอร์ด
อืม
และเขาเรียกว่ากลุ่ม elite อะคือมันได้อภิสิทธิ์มันมันเก่งมันรวยมันหล่อ
อืม อืมครบครบเครื่อง
มันดี มันมี อำนาจเอ่อทางการเมืองอะที่ที่สนับสนุนทุกอย่างเพราะนั้นมันก็เลยเป็นอภิสิทธิ์ชนที่สามารถทำอะไรที่น่าเกลียดน่าเกลียดได้โดยที่
อืม ไม่
ไม่รู้สึกสำนึกอ่ะเออไม่รู้สึกสำนึกอะเนาะมันจะมีอยู่ศัพท์คำหนึ่งคำว่า
อืม
Libertine Club
อืม
พอดูถึงตอนนี้อย่างอ่ะ Libertine Club ซึ่งซึ่งมันเป็นเป็นคลับที่ถ้าคำว่า
ใช่
Libertine แปลว่าไม่อยู่ในศีลธรรมหลงระเริงทำอะไรก็ได้ตามใจชอบโลกียสุขขนาดนี้เลยนี่ดิฉันเปิดดิกมาเลยเนาะซึ่งไอ้ไอ้ไอ้ฉากใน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 ฉากนี้ก็คือเป็นเป็นฉากที่เขามีการแบบสังสรรค์กันในกลุ่มไอ้ Libertine Club ซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบเละเทะอะ
อืม
เละเทะ
ใช้ยาเสพติด
แต่ ยาเสพติดทุกอย่างที่พฤติกรรมที่ที่
เอ่อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่า
ที่น่ารังเกียจอะเนาะ
อ่า
ก็ก็สามารถทำได้โดยไม่รู้สึกว่าสำนึกก็รู้สึกว่าไม่ผิดอะไรก็ก็ฉันสามารถทำได้หมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะนั้นมันก็ก็สะท้อนอะไรบางอย่างในจุดนี้และในคืนนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นตัวคีย์พอสมควรนะเนาะ
ผิดอะไร อืมอืม อืม
ทีนี้มันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งคือคุณทนายคุณทนายที่ว่าความว่าความให้กับผู้ช่วยที่ถูกข่มขืนนะนะชื่อคุณเคท
อืม อืม
คุณเคทวูดคลอฟเนี่ยก็เป็นทนายเป็นผู้หญิงนะเคทเคทเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงที่ช่วยช่วยช่วยว่าความต่อสู้ให้ อ่าให้ให้คุณผู้ช่วยเนี่ยเออให้เหยื่อเออให้เหยื่อก็จริงๆแล้วเคสนี่ก็จะมีอะไรที่ที่ซับซ้อนมีเบื้องหลังพอสมควรอันนี้เราไม่ได้โดยเด็ดขาดอันนี้เราไม่ได้โดยเด็ด
เหยื่อ อ่ะอันนี้ก็เล่าไม่ได้เคสอ่าเพราะว่าก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่
ที่ที่มีความสำคัญ
เดี๋ยวจะมาเผยทีหลังนะ
ที่มันมีความสำคัญเพราะนั้นในเรื่องเนี่ยเอ่อเรื่องราวนี้มันจะขับเคลื่อนด้วยสามตัวละครเนี้ย
อ่า ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนายก
อ่า
ซึ่งเป็นเพื่อนซีกับเจมส์นี่อีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวพลิกผันอยู่เหมือนกันน่ะมันออกน้อยแต่ว่ามันก็โอ้เพราะนั้นถ้าเราดูถ้าเราดูเรื่องนี้จนครบหกตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้ลิเบอร์ทีนไอ้กลุ่มที่มันเป็น
อ่า
elite กลุ่มอภิสิทธิ์ชนพวกนี้นี่มันเออมันสามารถทำอะไรก็ได้
อืม
มากมายก่ายกอง
อืม
อย่างอย่างเช่นอันนี้ในเรื่องนะ
ในหนังไงก็พูดถึงในหนังอ่ะ
อันนี้ในหนังนะ อย่างกลุ่มที่เรียนออกซฟอร์ดด้วยกัน
อืม
ทุกคนน่ะเก่งหมดอยู่ละมันมันเก่งๆกันทั้งนั้นแหละมันเข้าไม่ได้แต่มันมีเก่งเหนือเก่งอ่ะ
แน่นอน ใช่ อ่ะ
มันมีเก่งเหนือเก่งขึ้นมาอีกอ่ะเก่งในเก่งเก่งในที่นี้ก็คือมันมันรวย
เก่งในเก่ง อืม
มันมีฐานะทางสังคมไอ้พวกนี้มันก็คือลอยตัวขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นในในในมหาลัยนี้เพราะฉะนั้นมันก็อยากจะทำอะไรมันก็ทำได้ดังนั้นสิ่งที่มันทำผิดมันก็คิดว่ามันแก้ไขได้เพราะมันมีเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นดูด้วยความแบบตกตะลึงว่าโอ
อืม อืม อืม้
ในโลกใบนี้เนาะนี่นี่คือซีรีส์นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อังกฤษแต่ในในชีวิตจริงอ่ะ
อืม
มันก็เกิดขึ้นในหลายๆประเทศแน่นอนว่าในประเทศไทยด้วย
อืม
ใช่ไหมในประเทศไทยแล้วก็หรืออย่างบางคดีที่เป็นเอ่อที่อเมริกาเอ่ออะไรนะไวสตีนอ่ะที่มันเกิดการปรากฏการณ์มีทูขึ้นมา
อืม อันนั้นอันนั้นวงการบันเทิง
วันนั้นอันนั้นวงการวงการกีฬาก็มีที่เป็นหมอที่ไป
อืม อ่ามีทุกมีทุกวงการ
ที่ไปล่วงละเมิดนักยิมนาสติกอ่ะโอ้โหแบบ
นักกีฬาอ่า นั่นก็พีค
พีคในพีคเลยแล้วมันจำนวนเหยื่อซึ่งซึ่งมันมีมากมายอย่างอย่างเหลือเชื่อเนาะเพราะนั้นในฐานะที่เป็นผู้หญิงก็ก็ฝากฝากตั้งคำถามถึงสังคมก็แล้วกันว่าแบบเฮ้ยเราไม่ควรจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นถ้าคุณป่วยคุณต้องรักษาตัว
อืม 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 อืม
คุณอย่าปล่อยให้ให้เหตุการณ์มันบานปลายหรือว่าถ้าถ้าคุณรู้ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวคุณป่วย
อืม เกิด อืม
หรือเกิดอย่างเงี้ยคือป่วยแล้วแหละไม่นะเออก็ก็ต้องดูแลรักษา
อืม
อย่าไปปล่อยให้ไปไปทำร้ายคนอื่นให้เขาป่วยตามไปด้วย
แต่ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็แน่นอนไอ้ตัว Liberty เนี่ยก็จะเป็นชายล้วนสัง
อืม ชายล้วนใช่
สังคมชายเป็นใหญ่
อ่า
แล้วก็มีอยู่ฉันดิฉันจำไม่ได้มาอยู่ episode นึงก็พูดเรื่องของอำนาจ
อืม
ซึ่งอันนั้นแหละถูกต้องเลยคือการอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ในการ เอ่อเหตุการณ์ข่มขืนมันจะมีเรื่องของอำนาจเข้ามา
ใช่ ใช่
เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้อง
จริงข่มขืนมันมันมันไม่ใช่แค่เซ็กมันคือความรุนแรงคือการใช้อำนาจของผู้ชายที่แบบกดผู้หญิงอ่ะ
ใช่ อำนาจหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ อาจจะเป็นชายกดหญิงหรือหญิงกดชายก็ได้ในทางตรงกันข้ามอ่าแต่ทีเนี้ยหมายถึงว่าจริงๆแล้วการข่มขืนถ้าถามดิฉันมันก็คือเรื่องของการใช้อำนาจมันอาจจะไม่ได้ข่มขืนแบบ
เออ เออ เออ
sexual แต่ไปข่มขืนทางด้านอื่น
วาจา
ค่ะวาจาเอ่ยการใช้ความรุนแรงทางทางทางแบบอื่นแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรื่องของอำนาจนั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ต้องย้อนกลับมาถามเราว่าแล้วสังคมเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้มีอำนาจมากน้อยแค่ไหน
นั่นแหละ
อ่า
โอ้โหเข้มข้น
อ่ามีสาระแต่สนุกอยู่แต่ว่า
สนุกสนุก
ถ้าถามในมุมดิฉันก็ดิฉันว่า ไม่ไม่เคยดูซีรีส์อังกฤษ
เออ
ถ้ามันก็ดำเนินเรื่องโอเคแหละแต่บางจุดอาจจะช้าไปนิดนึงไม่ทันใจอาจจะว่าที่เคยดู
เออ เออเออมันพวกสไตล์ยุโรปมันจะช้า
เออเคยดูแบบซีรีส์ฝรั่งที่เป็นของอเมริกาที่มันโชะชะโชะชะโชะชะดูกัน
ๆถ้าอเมริกันมันจะไว อเมริกันไวเกาหลีก็ไว
แต่อันนี้ก็นิ่มนวลอันนี้ก็คือแบบ
เออ
โอเคสนุก
มุมกล้องเด็ดเนาะ
อ่าใช่เออชอบมาก
มุมกล้องนี่เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยอ่ะซึ่ง
เออ ล้ำมาก
มุมกล้องล้ำแต่เราก็แบบเฮ้ยพอเราดูของเกาหลีคือเราไปดูนานๆจะดูของ
เออ
จริงๆของเกาหลีอะก็เฟี้ยวอย่างเงี้ยโอ้โหวินเซนโซนี่แบบ
ก็เฟี้ยวใช่ไหมอ่ะ อ่าอ่าอันนั้นก็เฟี้ยวอ่า
เฟี้ยวมาก อันนั้นเฟี้ยวกันแล้วก็เออจริงๆมุมกล้องคล้ายวินเซนโซไม่รู้ใครเกิดก่อนใคร <laughs> คล้ายๆกัน
อ่ะฝากไว้ซีรีส์นะดิฉันก็ลองกดดูแต่ยังดูไม่จบแต่ว่าก็สนุกสนุกดี
แต่เฟี้ยว อืม ดูให้จบดูให้จบมันดีมันดี
อ่ะ อ่ะฝากไว้แล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย